สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต สนามที่ได้รับมาตรฐานจาก FIA Grade 1 เป็นสนามลำดับที่ 27 ของโลก และลำดับที่ 8 ของเอเชีย โดยประเดิมรายการการแข่งขัน มอเตอร์สปอร์ตระดับโลกรายการแรก คือศึกซุปเปอร์ GT สนามที่ 7 ของฤดูกาล 2014 พร้อมทั้งกิจกรรม BRIC Sport Motor Show Support Race BRIC Top 10 Dragster Test Drive Event และกิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายบนสนามแห่งนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดซูเปอร์ GT Race การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระดับแนวหน้าของทวีปเอเชีย กับการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในการได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดซูเปอร์ GT ของประเทศญี่ปุ่น ให้สนามช้าง International Circuit เป็นสนามที่ 7 ในการเก็บคะแนนสะสม ของศึกซูเปอร์ GT ฤดูกาล 2014 การแข่งขันครั้งนี้มีรถเข้าร่วมแข่งขันทั้งรุ่น GT 300 และ GT 500 รวมทั้งสิ้น 37 คัน โดยได้รับความนิยมจากแฟนๆ มอเตอร์สปอร์ตเข้าร่วมชมการแข่งขันครั้งนี้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Super GT Pit Walk และ Grid Walk ที่มาสร้างสีสันให้ผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศการแข่งขัน และใกล้ชิดกับทีมแข่งระดับโลกอีกด้วย BRIC Sport Motor Show งานแสดงยนตรกรรมภายใต้คอนเซปต์ Motor Sport Car ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยรวบรวมยนตรกรรมจากเหล่าค่ายรถชั้นนำและอุปกรณ์ประดับยนต์อีกหลากหลายรายการ รวมไปถึงกิจกรรมที่น่าสนใจของเหล่าบรรดาสปอนเซอร์อีกมากมายที่มาร่วมจัดกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตเข้าร่วมชมเป็นจำนวนมาก Support Race อีกหนึ่งความมันของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบกับ 2 รายการชื่อดังระดับประเทศ อย่าง Honda One Make Race และ Toyota Motorsport ที่มาร่วมสร้างสีสันกับการชิงชัยปฐมฤกษ์บนสนามช้าง International Circuit ร่วมกับการแข่งขัน Super GT โดยมีรถเข้าร่วมการแข่งขัน ประชันความเร็วเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งมากกว่า 80 คันเลยทีเดียว BRIC Top 10 Dragster การรวมตัวของ 10 สุดยอดฝีมือ Dragster ของเมืองไทย กับการประลองความเร็ว ผ่านการแข่งขันแบบสุดมัน จากรายการแข่งขันทั้ง 3 รุ่น พร้อมกับชมการแข่งขันแบบใกล้ชิดติดขอบสนาม กับ 120 นาทีของความแรงและเร็วที่สุดในเมืองไทย ในแบบทางตรง ระยะทาง 402 เมตร โดยกิจกรรม BRIC Top 10 Dragster ได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว เข้ามาร่วมชมเป็นจำนวนมาก Test Drive Event การทดสอบสมรรถนะของรถ บนสนามที่ได้รับมาตรฐานระดับโลก ด้วยการจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินในรูปแบบต่างๆ ให้เสมือนจริง โดยสนามแห่งนี้มีระยะทางต่อรอบทั้งสิ้น 4.554 กิโลเมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุดในทางตรง ได้ถึง 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วในช่วงทางโค้งได้ถึง 200 ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนามแห่งนี้จึงเหมาะแก่การทดสอบรถ เพื่อให้ผู้ขับสามารถใช้ทักษะที่ถูกต้องในการขับขี่ รวมไปถึงแสดงสมรรถนะของรถที่นำมาใช้ในการทดสอบได้อย่างละเอียด ยังมีลานทดสอบ พื้นผิวเรียบ และพื้นผิวเปียกขนาดใหญ่ทำให้สนามแห่งนี้เหมาะกับการจัดกิจกรรม ขับขี่เพื่อความปลอดภัย เสมือนว่าได้ลงไปแข่งในทัวร์นาเมนต์จริงเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม entertainment อย่างเมามัน บาร์เคลื่อนที่ที่มาสร้างบรรยากาศให้กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตในช่วงเวลาดังกล่าวได้สนุกสนานมากขึ้น พร้อมทั้งการแสดงแบบสุดมันของศิลปินชื่อดัง และดีเจระดับแถวหน้าของเมืองไทย โดยช่วงระยะเวลาการจัดงานดังกล่าว มีผู้เข้าร่วมงานนับแสนคนทำให้ตลอดเวลาของการจัดงาน มีกระแสชื่นชมของการจัดงานว่ามีรูปแบบที่น่าสนใจ และหลากหลายมากกว่าการจัดกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตรายการอื่นๆ อีกด้วย และนั่นคือบทสรุปและความสำเร็จของการจัดงานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซูเปอร์ GT Race และสัปดาห์ของมหกรรมมอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย เป็นบทพิสูจน์ว่าสนามแห่งนี้พร้อมแล้วกับการจัดกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่ในหลากหลายรูปแบบ บนสนามแข่งมาตรฐานโลก แห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองไทย อย่างสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์